อ่าพร้อม
เอาประจาน
เออเอาเลยครับ
เอาไหมเอาไหม
มันไม่สุดนะเนี่ย
แรงหมดแล้วอาจารย์
อ้าวอันนี้อันนี้สีอะไรครับนี่
สีชมพูค่ะ
สีชมพูทำอะไรอยู่นี่ตอนนี้
กำลังเตรียมอุปกรณ์ทำสแตนนะคะ ดาว
ดาว เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นเนาะ วันนี้มาแข่งแล้วครับ
แข่งฟุตซอล
มามาที่สามฟุตซอล
สามครับ
ครับพอใจไหมครับวันนี้
ก็พอใจมากครับก็พอใจอยู่ครับเต็มที่ที่สุดแล้วครับที่ได้เข้ามารอบนี้ ก็
สีเหลืองสีเหลืองวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
แข่งฟุตซอลครับแข่งฟุตซอล
มาแข่ง
เอาแชมป์ครับ
เอาแชมป์โอ้
เอาที่สามครับ
เอาที่สามใช่ไหมครับยังไงก็จะเอาเอาที่สามให้ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
แน่นอนครับ
มั่นใจเต็มที่ไหมครับเนี่ย
เต็มที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูยิงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชนะนะครับ
โอเคมีมีอะไรจะฝากคนที่ดูอยู่ใน Facebook ไหมครับ
รักทุกคนครับ
อ่าไอทีครับไอทีครับ
รักทุกคน
รักทุกคนอ่ะ
สีฟ้าค่ะสีฟ้าสู้ๆสีฟ้าจะมาแชมป์วันนี้
อันนี้มาแข่งอะไรครับเนี่ย
แข่งแชร์บอลค่ะ
แชร์บอลแชร์บอลชนะชัวร์
ชนะชัวร์ค่ะ
แข่งแข่งกับสีอะไรครับ สีส้มสีส้มอยู่ทางไหนสีส้มอยู่ทางไหน
ไปทางโน้นค่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรสีฟ้าใจสู้
โอ้ชนะชัวร์ใช่ไหมครับวันนี้
ชัวร์ค่ะ
โอเค
ชัวร์ค่ะชัวร์ค่ะ
อะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ย แข่งแชร์บอลชิงที่เท่าไหร่เนี่ยชิงที่สามชนะไหมนี่
แน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ย นะครับ เดี๋ยว
ออกช่องไหนออกช่องไหน
ออกช่อง Facebook นี่ดูตัวจี๊ดสุดของเราครับ ซ่าที่สุดเลยครับ
ออกช่องเมกได้ไหมอาจารย์ ช่องเมกค่ะอาจารย์
ช่องไหนแม็กเหรอ
ช่องเมกช่องเมก
ช่องเม็กโอ้
ช่อง
โอเค อ่ามีมีอะไรจะฝากไปถึงคนที่ดูอยู่ไหมครับ
บอกว่าเราสู้ตาย
วันนี้ มาเชียร์เพื่อนจะมาดูอะไรครับเป็นพิเศษ
ฟุตซอลค่ะ
ฟุตซอลโอเคฟุตซอลอ่าสีเสียเชียร์สีอะไรเนี่ย สีชมพูอ่าพวกพวกนี้สีอะไรครับเนี่ย
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
สามนะคะ
อ่ามามาเชียร์อะไรเอ่ย
เชียร์บอลสีฟ้าค่ะ
เชียร์บอลสีฟ้า
มาเชียร์สีชมพู
เชียร์ทุกสีค่ะ
เชียร์ทุกสีใช่ไหม
ไม่แบ่งแยก
อ๋อ
อาจารย์ไปได้แล้วอาย เริ่มอาย
อ่ามีอะไรจะฝากคนที่ดูอยู่บน Facebook ไหมครับ
ก็คนที่ดู Facebook เรามาเชียร์กีฬาบ้างมาเล่นกีฬาบ้างอย่านั่งแต่หน้าจอคอมนะครับ
มาเยอะๆนะคะ
โอเค
พรุ่งนี้นะคะวันเสาร์
โอเค
กดไลค์ด้วยนะคะ
โอเค สีฟ้ามาเชียร์สีฟ้าเหรอครับ อ่าสีฟ้าชนะไหมเนี่ย
ชนะค่ะเซตเซตแรก
อ๋อชนะชนะเซตแรกครับอันนี้ นี่ทำอะไรกันอยู่
ถักเปียค่ะ
ถักเปีย อ้าวไม่เชียร์กีฬาเหรอครับ
เชียร์กีฬาค่ะ
ฮะ
ไม่เอาอาจารย์
ไม่เข้าแล้ว
อาจารย์มาแอบถ่าย
ไม่ไม่ได้แอบถ่ายครับนี่จะเอาไปลง Facebook นะครับนักศึกษา นักศึกษามีอะไรจะพูดกับคนที่อยู่ใน Facebook ไหมครับ คิดถึง อันนี้มันทำอะไรกันครับเนี่ย
เชียร์เพื่อนค่ะ
เชียร์เพื่อน อันนี้เชียร์สีอะไรเป็นพิเศษครับ
ชมพู
สีชมพูเนาะสีชมพูใช่ไหม โอ้นี่คือกองเชียร์สีชมพูนะครับอ่า เนี่ยมี มี มีเพลง มีเพลงเชียร์ไหมครับสีชมพู
สติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์
ใครอยากร้องเพลงเชียร์หน่อยไหมครับ นักกีฬาอะไรครับเนี่ย นักกีฬาวอลเลย์
บาสค่ะ
อ่าชั้นปีไหนกันนี่พวกนี้ทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ่าโอเค
สาขามัลติมีเดีย
มัลติมีเดีย อ๋อ เป็นไง มั่นใจไหมวันนี้แข่งบาสชิงที่สาม
แพ้มาสามรอบแล้วค่ะแพ้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ใจสู้
แต่มีอะไรจะพูดไหม คนที่ดู Facebook อยู่ตอนนี้เขาเห็นเรากำลังพูดอย่างนี้เรามีอะไรจะพูดถึงคนที่ดู Facebook อยู่ไหมครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค
ดู ใจไปแล้ว ไป ไปไป
จะเตะบอลแล้วค่ะ
เหรออ่านี่นักกีฬาบอลหญิงเหรอครับ
ค่ะนักกีฬาเจอสองคนเองค่ะอาจารย์
โอ้อ่าแล้วจะทำไงนะครับนี้
ก็เตะสองคนค่ะ
โอ้โอเค อันนี้ผู้จัดการทีมเหรอครับ
กองเชียร์ครับกองเชียร์
โอเคสีสีชมพูสู้ไหมครับ
สู้ๆค่ะ
เสียงดังมาก
สู้ตายค่ะอาจารย์
อ๋อนี่อีกนักกีฬาหนึ่งโอเคมีอะไรจะฝากไปถึงผู้ชมอยู่ใน Facebook ไหมครับ
อยู่ของกอบ
เขานัดที่ห้องเหมือนมือ
เขาเรียกขบวนสองโมงบ้านโมงกวน
เข้าสองมาได้ยังอันนี้กองเชียร์สีส้มใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ครับอ่าวันนี้วันนี้มาดูกีฬาครับ ดูฟุตบอลเนาะ
วิดีโอเลยครับ
วิดีโอครับ มีอะไรจะฝากพูดไปถึงแฟนเพลงที่ดูอยู่ใน Facebook ไหมครับ
แฟนเพลงค่ะแฟนเพลงค่ะเชียร์บอลเชียร์บอลฝากถึงแฟนเพลง
สำหรับซิงเกิลแรกก็ปล่อยออกไปก็ตอบรับก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สี่หนึ่งครับผม
โอเค อันนี้ซิงเกิลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซิงเกิลสุดท้ายครับ
โอ้โอเค ชนะไหมครับคราวนี้ที่สามไหมวันนี้
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งค่ะ
อ๋อใช่ฟุตฟุตบอลต้องชิงที่หนึ่งใช่ไหมโอเคขอโทษครับผมตกข่าวฝ่ายทำสแตนตอนนี้มีปัญหาอะไรครับ
ยังขาดผ้าค่ะผ้าจากของค่ะยังไม่พอลูกโป่งมันก็ไม่พอ
สงสัยต้องต้องคุยกันนะครับประสานงานกันให้ดี
จำกัดค่ะอาจารย์ไปซื้อลูกโป่งพวกงบก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ห้อยลูกโป่งภาษาไทยกำลังร้อยลูกโป่ง
อ๋อร้อยลูกโป่งกับ
ระบายสีอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคคาดว่าวันนี้กี่ทุ่มจะเสร็จครับ
ประมาณไม่เกินหก
อ๋อ
ยังวันยันเที่ยงคืน
สู้สู้สู้ๆไหมครับ
สู้ตายค่ะ
อันนี้กำลังจะทำอะไรกันครับเนี่ยทำสแตนอ่าหมายถึงอะไรครับเนี่ยเป็นป้ายอยู่ข้างสแตนนะครับหรือไงครับ
ไม่ข้างสแตน
ใช่ไหมป้ายอยู่ข้างสแตนใช่ไหมครับตอนนี้เป็นผู้จัดการใหญ่ใช่ไหมครับ
งานงาน
โอเคสีสีชมพูคาดว่าจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองไหมครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนใช่ไหมครับ มั่นใจใช่ไหมครับโอเคมีอะไรจะฝากไปถึงคนที่ดู Facebook อยู่ไหมครับ ไม่มีนะ
แล้วครับอาจารย์ชนะ
ชนะใช่ไหมครับวันนี้ชัวร์ใช่ไหมครับยังไงก็ชนะวันนี้แน่แน่นอนมีมีใครอะไรจะบอกไปยังคนที่ดูอยู่ใน Facebook ไหมครับมีไหมครับอ๋อโอเคครับ โอเคเนาะได้ข่าวสีสีเหลืองลงไป สิบสอง คนเหรอครับเมื่อกี้
ตอนแรกมันไม่ครบครับตอนแรก
อ๋อโอเค
มาทีหลังอีกครับเข้าไป สิบสอง เลย
ครับ อ่า จะร้องเพลงให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ฟังไหมครับ
นั่นเลยครับ
สีน้ำเงินเป็นไงบ้างครับวันนี้ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเหมือนกันละเนาะ ชนะชัวร์ไหมวันนี้ที่สาม ไม่มั่นใจ นะครับ สีฟ้ามีอะไรจะบอกฝากบอกคนที่ดูอยู่ใน Facebook ไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ
อาจจะแพ้
อาจจะแพ้ครับแต่ชนะใจเพื่อนๆใช่ไหมครับ มีไหมมีไหมมีอะไรจะฝากบอก คนที่ดูใน Facebook ไหมครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็ต้องขอต้อนรับนักกีฬานะครับทั้งสองทีมนะครับสีฟ้าและก็สีเหลืองนะครับเข้าสู่การชิงอันดับที่สามนะครับประเภททีมชายครับ